ประกอบเข้ากับหัวสว่านแบบนี้เลยนะครับโคตรแรงเห็นสภาพถังใบนี้แล้วเพื่อนๆส่วนใหญ่คงจะไปทิ้งหรือทำถังขยะกันแล้วใช่ไหมครับแต่หยุดก่อนเพราะนี่คือเครื่องทำ peatmoss by สองชาวไร่เดี๋ยวเรามาเริ่ม diy กันเลยดีกว่าครับงานนี้ให้เจาะรูที่ถังเพื่อวางบูชก่อนเลยนะครับเพื่อนๆพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยต้องขันให้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะใบมีดเนี่ยแม่งคมยังกับใบคัตเตอร์เลยนะจาน
นี่เลย
เสร็จแล้วครับประกอบเข้ากับหัวสว่านแบบนี้เลยนะครับโคตรแรงแล้ววัสดุที่เราจะมาทำ peatmoss นะครับเพื่อนๆอย่างใบผักหรือเศษใบไม้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับแต่พวกกิ่งไม้เนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยพอทนแต่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยพอเลยนะครับไม่ได้นะเดี๋ยวใบมีดแตกหมด หลังจากปั่นละเอียดได้แบบนี้แล้วนะครับให้เอาไปตากแดดฆ่าเชื้อก่อนนะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนว่า peatmoss เนี่ยมันต้องทำยังไงรอติดตามได้เลย